แอลอัน
จิ้มกับน้ำหวานมันจะเข้ากัน ลูกมัน
โอ้
อืม
มันกัดเป็นเลี้ยงมันอันนี้เนาะ
<laughs> มุนเลยวะ
เอาซิม
บ่
มาเลยบัง
สอนสิเดี๋ยวก่อน
บ่มาเลือกตัว
มาเรียกบัง
อืม หวานจนแห้งคอ
กินได้
ไม่ไหวอ่ะรุ่นนี้อ้วนเนี่ย
หวานอีหลี
หวานเกินนี่เลย ตอนบีบบางอย่างตุยลงหมดเลยวะ
เอาหลายๆมัน เอาอันนี้มานำหน่อยนึงเอากาบมานำ
โง่ตัวแสบดีว่ะขออีกคำขออีกคำ ระวังห้างมีบางห้างอะไรเป็นตะกิน
กินได้หลายลูกพุ่นบักหลายหนึ่งปาดหลายคัก
แม่ได้
เรียกเอาอะไรเรียกเอาไหม
สดๆนะคะ
กินไหม กินไปยี่นี่
ไม่กินนะ
โอ้ลูกลูก
โอ้
มันมาตอดปากบ่อยเนาะ
อ๋อเอาต่อ
ตอนมันจากห่างไงวะมันจะเป็นจังสีมันออกแล้ว
แม่นอยู่
เออ
มึงเนี่ยแต่อยู่เงียอยู่เงียอยู่
ไต
ถ้าปล่อยอีกพอสามมือห่างเลย
บ่เอาเอาลังไงมันดีกว่ายังแสบ
สงสัย โดนแล้ว
อืม
โดนแล้ว
เราเนาะ
ตอดตายอยู่แต่ขอมันลงไอ้เลี้ยงได้อยู่ดี
บินบินบิน
ไหนย่างไปตัดไม่หันกุ้งหิน
โอ้เห็นง่ายเลยห่างอันนี้โอ้กินบ่โดดเนาะ
เออหั่นละเอาเบิร์ดคำนั่นละ
เอาบีบีมาบี โอเค
อยากตายไปชีวิต
หาเอ็ดนะหมองแซ่บเลยหมองนี่มันอยู่แม่ใหญ่มัน
กินดีกว่า
บ่กิน
อืม
เออกินกินแม่เนี่ย
อือ บ่กินเลยตัวน้อง
มา
อีดีตัวน่ะ
นี่นี่
เอานี่จงไว้จ้ะเอานี่จงไว้เอาลังหน่อยดีกว่า
เลี้ยงหน้ามันออกมาก่อน
ลังแบบหน่อย
กินดีกว่านี้
กินแล้วเนาะ
นี่ที่กินแบบบันทุง
เอาใส่จานให้แน่น่าใส่ถ้วยนะ
อ๋อเอาตุ้ยนี่เอา
ที่กินแบบบ้านๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเฮ้ย
ไอ้กินบ่เป็นว่ะ
ตักกินเอา
เฮ้ยลูกมัน
นะครับ
บีรูปยัง
ยาย
ให้แม่บีเอายัน
แม่มัน
ซุ้มนี่มันไหนตัวนี้
อย่างนี้ อ้านอน
เจ้าอยากละตำเมียง <laughs> ได้กินมิมละ
เอาลง เอาลงใส่เราเลยเนี่ย นอนเอาไปใส่
อืม
ได้การเลยเลย
โมเมนนอนลูก
ฮะ
คืออันมิมโมเมนนอน
น้องเอ๋นอน
แม่มันกินได้ยัง
เขาก็ว่ากินเรื่องกับย่านด้วยกัน
กินได้ลูก
อันนี้กินได้อยู่อันนี้มันคือหอมแบบ
เอาคำสุดท้ายคำสุดท้าย
อุ้ย แม่หอมคือไฟ
เมืองโพนูคำสุดท้ายนี่สามคำเหรอ
เออกินบ่โดด
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากินนี่บ่
อืมลิ้นคือเป็นสีปวดเนาะแบบนี้นี่
ฮะตอดบ่
งานนะ
ต่อนะ
เอามันออกเบิดก่อนบ่ได้บ่จังกินนะแม่มันนั่น
แม่ก็บอกออกมา
อืมแม่นอีหลีว่ะตรวจลิ้นอีหลีว่ะ
โพงแน่นอนโปกโลกโปกแน่นอนแต่วันนี้
เออ กินทั้งหน่อยเหมือนกัน
ตอนทำมันยังไง
แม่คือหมากฝรั่ง แม่คือหมากฝรั่ง
ยำมันทุกมือ
อืม
หนังมันคือหมากฝรั่ง
ขึ้น
อืมเจอแล้วลิ้นมาที่นี่
แม่เราชิมบางอย่างคือหมากฝรั่ง
ยังดอกข้างในอยู่
เอาน้องแอร์ชิมน้องแอร์ชิมมั้งเนาะ
นี่ครับ
อ่ะ
กินท่านี้
แล้วมาชิมมันคือหมากฝรั่ง
หืมเอากินเลยยัง
เสือ คือหมากฝรั่งเงียบๆพอแล้วน้องมันคือหมากฝรั่ง
ย่างหน่อยแล้วเนาะอีก
มันเป็นอย่างย่อยๆบ่
คือไป
มันเงียบ
คือว่ามีอีกสามถาดเนี่ย
กินเนี่ยก็เบิดนะ ตอนค้ากินเหล้าไปครับพอแล้ว
ดองเราก็ดี
ดองเหล้าได้อยู่ตรงเหล้าขาวอ่ะ
อืมแล้วครับ
น้ำผึ้งมัน
โอเคครับ
ย่อยลง
มันยังบ่เราเขาไม่บีบใส่เป็นยาเลยนี่
ยากระยามันเองเออเอานี่พี่จะกินลูกมันกินมันนี่
ไม่กิน no
กินเนาะจ้ะ
พอแล้ว ดับไว้
อ้อยติดแขวเลย
ติดแขวแล้วบ่ลูก
ห่างนะ
บาทที่นี่เอาที่ตัวมา
เป็นหวานๆครับ
หวยหวานไม่ดี
เจอกับนายออนทัวร์ครับ ปีนกันโคกกันไม่หนีบขาเกือบ
กระต่าย
ตกใส่ไฟ
เอาวะยำให้แล้วนี่
โอ้ยเอาเลยเฮ้ย
ยำมาแล้วเว้ย
บ่บ่
โคตรเสีย
หวานจะแสบคอ
อะไรเนี่ย อันนี้มันคืออะไร
อ้าวเอาไว้ดิลูกไว้เนี่ย
อิหยังอะ
ให้พ่อกินตัวบอมันนั่นแหละต้น
อิหยังมัน
อ่ะอ่ะพ่อ
กระดึบกระดึบบ่ลูก
อืมหอมนะ
พ่อกินพ่อกิน
จะเอียงเว้ย
<laughs> นอนบ่น้องแอ
กินด้วยดีบีให้นี่
กิน เอาใส่จานไหม
โอ้
นี่นี่จานตัวนี้
โอ้โอ้
นี่นี่นี่ใส่นี่นี่นี่เอาไปเลยนี่นี่นี่ใส่ตรงเนี้ยนี่พี่ว่ากินได้ตัวเนี้ยเอาไหมให้นี่เลย
โอ้เหนียวเหนียวเหนียว
อันนี้คือว่ากินมันเป็นอันนี้บ่
เอา
เอาพี่ไปกินได้เทื่อ
ยำยำ
พี่กินได้เตียวกิน
ฮันบ่ตอดบ่
หือ
หน่วยเจอแล้วของยานระวังเด้อ
ปากโปลงเป่งเซงยังมาเศร้าเลย
ไอโยถึกลิ้นนี่อันนี้ละห้างน้อยนี่ละ
มังลินจุกอะ
ยัดยัดใส่กางเกงในได้ไหมยัง
อันนี้กินได้อยู่บ่แม่กินได้อยู่บ่
กินได้ลูก
มันก็หน่อยเลยดิ
อีหลีเหลือหมอนโอ้อีหลี
เดี๋ยว
อืมอย่าหาแค่นี้แม่มาให้ชิลงกิน
เอากินนนนี่ไปเนี่ย
เอา
สองมือครับกันตาย
นะครับทีมกับน้ำหวาน
น่าตัวสิใหญ่มื้อแลงกินน้ำเพิ่น
ถึงเตา
ไอ้นะ
คอแห้งกินสามคำยานแห้งแต่มันแสบอยู่แต่มันแห้งคอลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
น้ำน้ำผึ้งผสมมะนาวไง
อย่าว่ากินอะไร
กับข้าวพอพอพอเปิดเพลงว่างจำ
โอ้ย นี่มันคือตัวอะไรทำไมมันมีน้ำ
พอแล้ว